คุณอาจเคยเห็นภาพพวกนี้ โขนหน้าตาแปลกๆ มวยท่าต่อยพิลึกพิลึก วันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า สิ่งที่เขมรเคลมจากไทยครับ อันดับที่ ห้า สงกรานต์ ไทยเรามีสงกรานต์ตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่และพิธีกรรมชัดเจน แต่พอเขมรเคลมจากไทยกลับเป็นการสาดน้ำใส่กันเฉยๆ ไร้วัฒนธรรม มีแต่งานเต้นกลางแดดกับเวที อี ดี เอ็ม ดูเหมือนปาร์ตี้น้ำไม่ใช่สงกรานต์อย่างที่บ้านเราเลย อันดับที่ สี่ เรือสุพรรณหงส์ เรือสุพรรณหงส์ของไทยมีบันทึกตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ สลักลวดลายประณีตตามแบบช่างหลวงกรมอู่ทหารเรือเขมรเห็นแล้วชอบก็ทำตาม แต่กลายเป็นเรือไม้ทาสีทองธรรมดา พูดง่ายๆคือก๊อปดีไซน์แต่ลืมก๊อปคุณค่าไปด้วย อันดับที่ สาม โขน โขนไทยมีหลักฐานตั้งแต่สมัยอยุธยา และปรากฏในกาพย์เห่เรือของรัชกาลที่ สอง โดยเป็นการผสมผสานนาฏศิลป์ดนตรีและวรรณคดี แต่โขนเขมรกลับกลายเป็นเวอร์ชั่นคอสเพลย์รามเกียรติ์หน้ากากดูหลุดธีม ไม่มีจังหวะ ดูเผินๆ อาจคล้ายแต่ไม่มีจิตวิญญาณ อันดับที่ สอง มวยไทย ถึงขั้นจะขอจดทะเบียนแข่งกับมวยไทย แต่มวยไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยถึงอยุธยา ทั่วโลกรู้จักในชื่อมวยไทย แต่มวยเขมรหรือกุนขแมร์พยายามทำให้ดูคล้าย แต่ขาดความละเมียดของท่วงท่าไม่มีประวัติศาสตร์ สากลยอมรับมวยไทยไม่เคยยอมรับกุนขแมร์นะครับ อันดับที่ หนึ่ง ชุดไทยที่สุดของการเคลม ชุดไทยพระราชนิยม อ้างอิงจากชุดไทยสมัยโบราณตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์มีที่มาชัดเจน เช่น ชุดไทยจักรีและศิวาลัยเขมรมีชุดที่สวยอย่างชุดซัมปอตน่าเสียดายที่ไม่เคยภูมิใจในชุดของตัวเองเลย แต่จะเคลมยังไงก็ตามชุดไทยและมวยไทยก็ได้เตรียมขึ้นเป็นมรดกโลกหรือยูเนสโกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่เขมรทำมันเกินไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์สิ่งที่ถูกเคลมไปแบบไม่มีเหตุผล แล้วพูดพร้อมๆกันว่า อีหยังวะ